ว้าวแหวนทับทิมทรงสี่เหลี่ยม สวยเท่มากนะทุกคนชิ้นนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะจะเป็นฝังแบบนี้ค่ะ แหวนผู้ชายที่เรียบหรูดูเก๋ดูเท่นะคะไม่ต้องมีเพชรก็โดดเด่นมีสไตล์นะคะแค่ทับทิมเม็ดใหญ่ก็คุ้มแล้วค่ะ ชิ้นนี้นะคะ ว้าว แหวนทับทิมทรง ไข่ค่ะ ชิ้นนี้นะ ทับทิมธรรมชาติ แอฟริกานะคะจากประเทศแอฟริกาเหมือนกันนะคะกับอีกวงหนึ่งเลยนะคะ ชิ้นนี้ล้อมด้วย เพชรสวิตค่ะ นะตัวเรือนเงินแท้นะคะชิ้นนี้ตามนี้นะคะ วิบวับวิบวับเนาะ แดงๆสดๆแหวนทับทิมสตาร์ ล้อมเพชรสวิตนะคะ สวยงามแหวนผู้ชายที่เลอค่าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แหวนทับทิมธรรมชาติ มี star ด้วยนะคะ star ก็เป็น ลักษณะพิเศษของพลอยที่หายากนะคะจะเป็นเส้นคล้ายๆไหลไปไหลมาคล้ายๆดาวนะคะไหลไปไหลมาตามแสงที่เราส่องนะคะ ว้าว rare item อีกแล้วค่ะทุกคนทับทิม star Black Star Sapphire จะเห็นว่า ของเขาจะมีการเหลือบเป็นรูปดาวนะคะไหลไปไหลมาด้านบนเป็น sapphire ที่มีสีดำนะคะดำน้ำตาลทองนะคะ นะความแข็งคือ9 Mohs scale แข็งรองจากเพชรนะคะเป็นตระกูลเดียวกับทับทิมเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นเขาเรียกว่า sapphire นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ ตามด้วยสีนะคะถ้าเป็นสีดำก็เรียกว่า black sapphire นะคะถ้ามี star ด้วยก็เรียกว่า black star sapphire ค่ะ หายากด้วยนะคะชิ้นนี้นะจะเป็นแหวนผู้ชายที่มีก้านแหวนค่อนข้างหนานะคะแล้วก็สวยงามสมฐานะมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ โอ้โห สวยมากนะคะระยิบระยับไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะผู้ชาย